สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Kru Kan นะคะ จะมาชวนเด็กๆนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องลำดับกับการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหากันอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ถ้า p ห้า พี หก พี บวกเก้า เป็นสามพจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิต จงหาค่าของ p และเขียนสี่พจน์แรกของลำดับนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องดูโจทย์ก่อนค่ะ โจทย์ให้อะไรมา นี่บอกแล้วว่าเป็นลำดับเลขคณิต ให้มาสามพจน์ ทั้งสามพจน์ติดตัวแปร p หมดเลยค่ะ ทีนี้ลำดับเลขคณิตเนี่ยเราก็รู้ละว่ามันจะมีความสัมพันธ์ d dog เท่ากับ a n บวกหนึ่งลบ a n นะคะ หรือจะอยู่ในรูปสูตรทั่วไป a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูสูตรที่สองโอ้โหเป็นไปค่อนข้างยากถูกไหมคะ แต่สูตรที่หนึ่งมีความน่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะดูในเรื่องของความสัมพันธ์ d dog นะคะอ่ะมาไล่เลยค่ะ มาดูกันเลยนะ เพราะนั้นครูก็เลยใช้ความสัมพันธ์ d dog นะคะ จาก d เท่ากับ a n บวกหนึ่งลบ a n นะคะ ถ้าเราเอาพจน์ที่สองกับพจน์ที่หนึ่งจับคู่กันเราจะได้ ห้า พี ลบ p เราเอาพจน์ที่สองจับคู่กับพจน์ที่สามเราจะได้ หก พี บวกเก้าลบ ห้า พี นะคะ ซ้ายมือ ห้า พี ลบ p เหลือ สี่ พี ค่ะ ขวามือ หก พี ลบ ห้า พี เหลือ p เดียวนะคะ p ย้ายไปฝั่งซ้ายมือก็กลายเป็น สี่ พี ลบ p เหลือ สาม พี เท่ากับ เก้า p เดียวคือ เก้า หาร สาม ตอบ สาม ค่ะ เขาบอกจะหาค่า p อ้าวได้ค่า p ละ แล้วเขียนสี่พจน์แรกของลำดับนี้อ่ะเขียนสี่พจน์แรกเลยค่ะ พจน์ที่หนึ่ง a หนึ่ง มีค่าเท่ากับ p p เป็น สาม พจน์ที่สอง a สอง มีค่าเท่ากับ ห้า พี ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า นะคะ พจน์ที่สามค่ะ พจน์ที่สามก็คือ หก พี บวก เก้า ได้ หก คูณ สาม บวก เก้า สิบแปด บวก เก้า คือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า ต่อไปหาพจน์ที่สี่นะคะ พจน์ที่สี่เอาหมดหมดแล้วนี่เขาให้มาแค่สามพจน์ถูกไหมคะ เราจะหาพจน์ที่สี่ได้ เราก็ต้องมาย้อนกลับว่า d dog ของเราอ่ะมีค่ากับเท่าไหร่ ครูเอา d ของเราเป็น เอ สอง ละกัน สิบห้า ลบ เอ หนึ่ง ค่ะ ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นพจน์ที่สี่ของเราจึงมีค่าเท่ากับ เอ สาม บวก d ก็คือ เอ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด บวก สิบสอง ได้เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย สามสิบเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ P มีค่าเท่ากับ สาม และนะคะ สี่พจน์แรก ของลำดับค่ะ สี่พจน์แรกของลำดับนะคะ พจน์ที่หนึ่ง เริ่มเลยค่ะ สาม สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า โอเคไหมคะ ได้แล้วค่ะ สี่พจน์นะคะ เป็นไงบ้างนักเรียน ข้อแรก หนึ่ง อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ถึงแม้จะเห็นเป็นตัวแปรเยอะๆ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ นักเรียน ดูก่อนว่าเขาให้อะไรเรามา แล้วเอาสิ่งที่เขาให้มานะคะ มาวิเคราะห์ว่า เออ เรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราจึงเอามาใช้ ไปตัวอย่างที่สองเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาบอกว่าจงหาพจน์กลางสามพจน์ของลำดับเรขาคณิต ระหว่างลบสามส่วนเจ็ดและลบหนึ่งพันยี่สิบเก้า มาเริ่มเลยนะคะ ให้หาพจน์กลางสามพจน์ เขียนลำดับก่อนเนาะ อ้าว เราก็เขียนลำดับก่อน อ่า ลำดับ เรขาคณิต เราจะได้ไม่งงนะคะว่า เอ หนึ่ง เนี่ยคือสามส่วนเจ็ด แล้วจากนั้นมีสามพจน์อยู่ตรงกลาง กลายเป็น เอ สอง เอ สาม เอ สี่ พจน์ถัดไปคือลบหนึ่งศูนย์สองเก้า ครูจะไม่ใส่ลูกน้ำนะคะ เพราะถ้าใส่ตรงที่ หนึ่งพัน น่ะ มันจะทำให้เหมือนเป็นลบหนึ่งตัวหนึ่งกับ ศูนย์สองเก้า ตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลำดับอย่างนี้แล้วเป็นเลขพันเนี่ย เลขแสนเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ต้องใช้ลูกน้ำละไว้นะคะ ไม่ ไม่ต้องเขียนนะคะเด็กๆ โอเคเนาะ ทีนี้เราจะเห็นว่า อ่า เราจะเห็นว่าอะไรคะ เอ หนึ่ง ของเราเนี่ยคือลบสามส่วนเจ็ด ถูกไหมคะ และ A ตัวที่ห้าของเราคือลบหนึ่งศูนย์สองเก้าเขาบอกว่าเป็นลำดับเลขา เมื่อเป็นลำดับเลขานั้นแสดงว่าเราต้องใช้พจน์ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบหนึ่งค่ะ นะคะ เอ เอ็น ของเรา อ๋อ เราได้ เอ ห้า ถูกไหมคะ เพราะนั้นเราเอา n เป็นห้าแล้วกัน เพราะนั้น เอ ห้า ของเราได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองเก้าค่ะ เท่ากับ เอ หนึ่ง ของเราคือลบสามส่วนเจ็ดค่ะ คูณกับ r ยกกำลังห้าลบหนึ่งได้สี่นะคะ อ่ะ จัดการนะคะ คิดแบบรวบลัดเนาะเจ็ดคูณ อ่า r ค่ะเจ็ดคูณมาแล้วนะคะเจ็ดคูณนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหารใช่ไหมคะครูย้ายมาเป็นคูณ ลบสามคูณลงมาเป็นหารนะคะ เหลือ r กำลังสี่ค่ะ พอคูณเสร็จแล้วนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สองสี่ศูนย์หนึ่งค่ะ ซึ่งจะได้ r เท่ากับสี่ได้สองสี่ศูนย์หนึ่งแต่เรารู้ว่า r เนี่ย มันยกกำลังสี่เพราะนั้นมันต้องมีสองค่าใช่ไหมอ่าแต่เรารู้ว่า เจ็ดกำลังสี่ก็ได้เท่ากับสองสี่ศูนย์หนึ่งและลบเจ็ดกำลังสี่ก็ได้สองสี่ศูนย์หนึ่งเช่นกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น r ของเราจึงเป็นยังไงคะ r ของเราจึงข้อนี้จึงมีสองค่าค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น r ของเราจึงมีค่าสองค่าก็คือ r เท่ากับบวกลบเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่ามาไล่เลยค่ะ หาพจน์กลางเนาะ ในกรณีที่ r เท่ากับเจ็ด เราจะได้นะคะ เราจะได้ เอ หนึ่ง เนี่ย ที่เขาได้เป็นลบสามส่วนเจ็ดถูกไหมคะอ่า เพราะนั้นอ่าเราเขียนเป็น เอ สอง เลยละกัน เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ก็ได้เป็นลบสามส่วนเจ็ดคูณ r เป็นเจ็ดได้ลบสามต่อไป เอ สาม ค่ะ เอ สาม ได้ เอ สอง คูณ r เอ สอง คือลบสามคูณเจ็ดได้ลบยี่สิบเอ็ดต่อไป เอ สอง เอ สาม แล้วต่อไป เอ สี่ เนาะ เอ สี่ มีสามพจน์ตรงกลางคือ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ อ่ะ เอ สี่ ก็ได้ เอ สาม คูณกับ r เอ สาม คือลบยี่สิบเอ็ดคูณเจ็ดค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดติดลบนะคะ อ่ะอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้า r เท่ากับลบเจ็ด เราก็จะได้ถูกไหมคะ เราจะได้ เอ สอง ก็คือ เอ หนึ่ง คูณ R เอ หนึ่ง คูณแทนเลยนะ ลบสามส่วนเจ็ดค่ะ R เป็นลบเจ็ด ลบลบคูณกันได้บวกได้สาม ต่อไป เอ สาม นะคะ เอ สาม ก็คือ เอ สอง เอ สอง คือสาม สามคูณ R ได้ลบยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไป เอ สี่ นะคะ เอ สี่ ก็คือ เอ สาม เอ สาม ไม่ลบยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบคูณ R ลบยี่สิบเอ็ดคูณ R คูณ R เป็นลบเจ็ดค่ะ ลบลบเป็นบวกเนาะ ได้ร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้เห็นไหมคะว่าคำตอบเราเนี่ยก็จะได้สองค่านะคะ อ่าเขาบอกว่าจงหาพจน์กลางสามพจน์ อ่าสรุปหน่อย ดังนั้นนะคะ ดังนั้น พจน์กลางสามพจน์ ของลำดับ ลำดับอะไรคะเนี่ย เรขาคณิต อ่า เรขาคณิต นี้นะคะ คือตัวแรกคือลบสามลบยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ หรืออีกคำตอบหนึ่งคืออะไรคะสามลบยี่สิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ เป็นไงคะ พอได้เนาะ ไม่ยากนะคะ ลุยเลยนะคะ ไปตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าจงหาจำนวนจำนวนหนึ่งที่บวกกับสามและยี่สิบและหนึ่งร้อยห้าตามลำดับ แล้วผลบวกที่ได้เป็นพจน์สามพจน์เรียงกันในลำดับเรขาคณิต อ่า เรขาคณิตอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูก่อนจำนวนจำนวนนั้นเป็นอะไรดีอ่ะเราก็บอกว่าให้จำนวนนั้นถูกไหมคะ อ่า เราก็ให้จำนวนนะคะจำนวนหนึ่งเป็นครูให้เป็นอ่ะเป็น x ละกันนักเรียนจะเอา a b c อะไรก็ได้นะครูติด x มันดูง่ายดี เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะได้ เอามาบวกกับสามมาบวกกับยี่สิบมาบวกกับหนึ่งร้อยห้าเป็นลำดับเรขาคณิตอ่าเป็นลำดับเรขาคณิตนะคะเขาให้หาค่า x อ่าเพราะฉะนั้นเหมือนคล้ายๆในตัวอย่างที่หนึ่งเนาะหา เอ เอ เนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นดูความสัมพันธ์อะไรคะ R ดีกว่านะคะอ้าวจากความสัมพันธ์ R R เท่ากับ A N บวกหนึ่งหารด้วย A N เริ่มเลยนะคะเอาพจน์ที่สองอ่า x บวกยี่สิบหารด้วยพจน์ที่หนึ่ง เอาพจน์ที่สามถูกไหมคะ หารด้วยพจน์ที่สองค่ะ จากนั้นเป็นไงคะ อ่า ถูกต้อง คูณไขว้ใช่ไหมคะ เป็นการคิดรวบรัดคูณไขว้เท่ากับ x บวกหนึ่งร้อยห้า คูณกับ x บวกสามค่ะ นะคะ อ่ะ มา นะมาจัดรูปกันสักให้หน่อยสิ เนาะ นะคะ หลักการคูณ หน้าคูณหน้า หลังคูณหลัง ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล นะคะ อีกข้างนี้ก็เหมือนกัน หน้าคูณหน้า หลังคูณหลัง เท่าไหร่เนี่ย สามหนึ่งห้าเนาะ ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล นะคะ จริงๆนักเรียนจะใช้การคูณแจงก็ได้นะคะ x คูณ x ก็กลายเป็น x กำลังสองบวก x คูณยี่สิบก็ได้ ยี่สิบ x แล้วจากนั้นเอาตัวหลังกระจายเข้าไปอีก ก็กลายบวก ยี่สิบ x บวกอะไรคะ ยี่สิบคูณยี่สิบ เป็น สี่ร้อย ได้เหมือนกันค่ะ ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นซ้ายมือเราจะได้เป็น x กำลังสอง นะคะ บวก ยี่สิบ x กับ ยี่สิบ x เป็น สี่สิบ x บวก สี่ร้อย ค่ะ เท่ากับขวามือ x กำลังสอง หนึ่งร้อยห้า กับ สาม x ได้ หนึ่งร้อยแปด x นะคะ ตัวนี้อ่าตัวหลังก็คือ สามหนึ่งห้า ค่ะ โชคดีมันเป็นเครื่องหมายบวกหมดนะคะ เราก็เลยอ่ามารวมกันได้ เดี๋ยวถ้ามันเป็นลบนักเรียนก็ต้องคิดตามเครื่องหมายด้วยนะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ อ่า เห็น x กำลังสอง ย้าย x กำลังสองไป ลบหมดไปนะคะ ต่อมาค่ะ อ่ะ สี่สิบ x กับ หนึ่งร้อยแปด x นะคะ สี่สิบ ย้ายไปก็คือ หนึ่งร้อยแปด ลบ สี่สิบ ได้ หกสิบแปด x นะคะ สามร้อยสิบห้า ย้ายมากลายเป็น สี่ร้อย ลบ สามร้อยสิบห้า ได้เท่าไหร่คะเนี่ย แปดสิบห้า เนาะ นะคะ ขอเขียนมาตรงนี้แล้วกันนะคะ อ่า ก็กลายเป็น x เท่ากับอะไรคะเนี่ย แปดสิบห้า หารด้วย หกสิบแปด นะคะ เราก็ทอนเป็นอย่างต่ำ ทอนได้อะไรคะเนี่ย อืม บางคนคิดได้ละ ทอนคือครูเอา สิบเจ็ด ไปทอน ครูเอา สิบเจ็ด ไปทอน นะคะ ก็จะได้เป็น เท่าไหร่คะ ห้าส่วนสี่เนาะ เขาบอกว่าผลบวกที่ได้นะคะ เป็นสามพจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตเขาให้จงหาจำนวนจำนวนหนึ่งนั้นแสดงว่าจำนวนนั้นคือค่าของ x เขาถามไหมคะว่าสามพจน์น่ะมีค่ากับเท่าไหร่เขาไม่ได้ถาม เมื่อไม่ได้ถามเป็นไงเป็นไงคะ เราก็ ไม่ตอบ <laughs> สรุปเลยนะคะอ้าวดังนั้นนะคะ จำนวน นั้นคือ นะคะ ห้าส่วนสี่ หรือนักเรียนจะเจาะจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้ค่ะทศนิยมคืออะไรคะ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ จะจะตอบเป็นห้าส่วนสี่หรือ หนึ่งจุดสองห้า ก็ได้ แต่ถ้าบอกว่าอาจารย์แล้วค่ะก็ถามสามพจน์เรียงกันน่ะทำยังไงนักเรียนก็เอา x ไปแทนนะคะพจน์แรกนักเรียนก็เอาห้าส่วนสี่ไปบวกสามพจน์ที่สองนักเรียนก็เอาห้าส่วนสี่ไปบวกยี่สิบพจน์ที่สามนักเรียนก็เอาห้าส่วนสี่ไปบวกอะไรคะหนึ่งร้อยห้านะคะ อ๋อลืมไปถ้านักเรียนจะตอบสองคำตอบครูใช้ตัวนี้ดีกว่าเนาะ ครูใช้คำว่าหรือดีกว่าค่ะ หรืออ่าตอบคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มาดูถัดไปเลยค่ะ เอาเป็นตัวอย่างที่สี่ค่ะ ตัวอย่างที่สี่บอกว่าลำดับเลขคณิตมีผลบวกของสามพจน์แรกเท่ากับห้าสิบเจ็ด มีผลคูณของสามพจน์แรกเท่ากับ หกพันหกร้อยแปดสิบแปด พจน์ที่ยี่สิบห้าของลำดับเลขคณิตนี้มีค่าเท่ากับเท่าใด นะคะอ่ะมาดูกันเลย ถ้าเป็นลำดับเลขคณิต เรารู้ละนะคะลำดับเลขคณิตถูกไหมคะมีค่าของ d dog นะคะมีค่าของ an นะคะมีค่าของ an เท่ากับอะไรคะ อ่าครูเขียนสูตรเล็กๆไว้ทาง ซ้ายอ่าทางขวามือนะคะตอนนี้ถ้าเขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตเราจะรู้ว่า d เท่ากับ an บวกหนึ่งลบ an ส่วนที่หนึ่ง สอง an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้สูตรอะไรดีแต่ก่อนอื่นเขาบอกว่าลำดับ สามพจน์ใช่ไหมเราหาสามพจน์ก่อน เอามา บวกก่อนใช่ไหมคะมาบวกนั้นแสดงว่าเราก็ต้องกลายเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม อันนี้ครูทดไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้านักเรียนให้ เอ หนึ่ง เป็น x นักเรียนจะต้องเป็น เอ หนึ่ง เป็นอะไรคะ x บวก d เอ สาม นั่นเองต้องเป็น x บวกอะไรคะ สอง ดี โอ้โห ยุ่งยากเนาะ มี x มี d มีตัวแปรตั้งสองตัวแปรน่ะแต่ถามว่าจะแก้สมการได้ไหมได้ แต่มันจะยาวไปหน่อย แต่ถ้าเราใช้ในลักษณะกำหนด อ่า พจน์กลางเป็น x ล่ะคะ อ่า เพราะนั้นพจน์ที่สามก็ต้องกลายเป็น x บวก d พจน์ที่หนึ่งก็ต้องกลายเป็นอะไรคะ x ลบ d ถามว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะ นักเรียน นักเรียนดูนะ x บวก d เป็นพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สองคือถ้าบวก d ก็จะได้ x เห็นไหมคะ พจน์ที่สามก็คือบวก d ก็ได้ x บวก d นะ แสดงว่าตัวนี้น่ะ น่าจะโอเคละ ทำให้เราคิดเลขได้เป็นไงคะ เร็วขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะคะ มาเลยค่ะ เราก็จะให้นะคะ เนาะ เราก็จะให้ลำดับเนาะ ให้ลำดับ อ่า แล้วก็กำหนดลำดับนะคะ เลขคณิต อ่า เลขคณิตนะคะ เป็น x ลบ d พจน์ที่หนึ่ง เป็น x แล้วก็ x บวก d สามพจน์แรกนะคะ เป็นลำดับเลขคณิต ที่เป็นของสามพจน์แรก อ่ะ พจน์แรก เนาะ จะได้เป็นไงคะ ดูง่ายขึ้น ขอลบก่อนนะคะ นี่คือเราเป็นไงคะ คิดเลข อ้าว ผลบวก ผลบวกก็คือได้ x ลบ d บวก x บวก x บวก d ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบเจ็ด ลบ d กับบวก d หมดไปนะคะ มี x บวกกันสามตัวนะคะ ได้ห้าสิบเจ็ดก็เป็น สาม x x ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบเจ็ด หารสาม x เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบเจ็ด หารสามได้ สิบเก้า ค่ะ เนาะ ผลคูณสามพจน์แรก อ่ะ ผลคูณสามพจน์แรก x ลบ d คูณกับ x คูณกับ x บวก d ได้ หกพันหกร้อยแปดสิบแปด นะคะ ทีนี้เราเห็นว่า x มันเท่ากับ สิบเก้า แล้วนี่ เอาแทนเลยเนาะ จะได้เหลือเลยคะ เหลือตัวแปรเดียว จะ จะได้ง่ายขึ้นนะคะ จะได้แก้สมการง่ายขึ้น สิบเก้า ตัวเนี้ย เราสามารถย้ายได้เลยเพราะว่าเขาเป็นค่าคงตัวถูกไหมคะ หารด้วย สิบเก้า ตัวนี้ได้ สิบเก้า ลบ d คูณ สิบเก้า บวก d นักเรียนจะเห็นว่าหน้าลบหลังหน้าบวกหลังมันได้หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองนะคะ ตัวนี้ หกพันหกร้อยแปดสิบแปด นะคะ หารด้วย สิบเก้า ได้ สามพัน ไอ้ถูก สามร้อยห้าสิบสอง ค่ะ โอ้โห ครูหาซะได้ซะเยอะเลยเนาะ อ่ะ สิบเก้ากำลังสองได้ สามร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ลบ d กำลังสองเท่ากับ สามร้อยห้าสิบสอง นะคะ นักเรียน นักเรียนดูดีๆนะ ถ้านักเรียนบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดหนูจำสูตรไม่ได้อะผลต่างกำลังสองอะหนูจะทำยังไงกับชีวิตหนูดี ไม่ต้องทำยังไงเลยค่ะลูก ใช้สูตรเหมือนเมื่อกี้นะคะ หน้าคูณหน้า สิบเก้ากำลังสอง หลังคูณหลังนะคะ ลบ d กำลังสองค่ะ ใกล้ๆ ลบสิบเก้าค่ะ ไกลๆ บวกสิบเก้าค่ะ หมดไหมคะตรงกลาง หมดค่ะตรงกลางนะคะ โอเค ไม่ยากเนาะ ไม่ยาก มาต่อค่ะ ต่อค่ะ เอาหาค่า d ให้มันจบในหน้านี้ก่อนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สามหกหนึ่ง นะคะ ลบสามห้าสอง เท่ากับ เอา d กำลังสองไว้ขวามือนะคะ จะได้เท่าไหร่เนี่ย เก้า ใช่ไหม เนาะ ได้ d กำลังสอง เพราะนั้น d เดียวก็คือบวกลบสาม เอาละค่ะ d ได้บวกลบสามเลยนะ นะคะ ดูซิโจทย์มีเงื่อนไขไหมว่า d มากกว่าศูนย์มีไหม ไม่มี มีไหมว่า d น้อยกว่าศูนย์มีไหม ไม่มี เมื่อไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ตอบไปสักสองกรณีนี้เลยนะคะ โอเค ลุยเลยนะคะ ขอไปหน้าถัดไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ x เท่ากับ สิบเก้า ละนะคะ และเราได้ d ของเรามีค่าสองค่าคือบวกลบสามนะคะ โจทย์เขาบอกว่าหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า ของลำดับเลขคณิตนี้นะคะ อ้าว ทีนี้ จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะคะ เป็นเลขคณิตเนาะ บวก n ลบหนึ่ง d นะคะ เดี๋ยวขอลบก่อนนะ อืม นะคะอ่ะ เราก็มาดูกรณีที่ d เท่ากับสามก่อนเนาะ อ่ะนะคะเมื่อ d เท่ากับสามอ่ะเมื่อ d เท่ากับสาม เมื่อ d เท่ากับสามเนี่ยเราอย่าลืมนะคะว่าเรากำหนด เอ หนึ่ง ของเราเนี่ยเท่ากับอะไรคะ x ลบ d นะคะเพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเท่ากับ สิบเก้า สิบเก้า ลบ d สิบหก นะคะอ่ะ ไอ้ตรงนี้คุณครูไม่เอานะมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันคงค้างมาจากไฟล์ที่แล้วนะคะอันนี้ไม่เอานะขีดเว้นลบลบไปก่อนเนาะ เพราะฉะนั้น หา a ที่เท่าไหร่คะยี่สิบห้า a ยี่สิบห้าก็คือ a หนึ่งคือสิบหก บวก ยี่สิบห้าลบหนึ่งคูณ d d เป็นสามค่ะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะเนี่ยสิบหก นะคะ คูบวกกับยี่สิบสี่คูณสามนะคะก็จะได้เท่ากับสิบหก ยี่สิบสี่คูณสามได้เจ็ดสิบสองเห็นไหมคะ เห็นไหม ยี่สิบสี่คูณสามโอเคได้เจ็ดสิบสอง สามสี่สิบสอง สองหนึ่งสามหกเจ็ดอ่าโอเคค่ะ ก็ได้เท่าไหร่คะเนี่ย แปดสิบแปดนะคะทีนี้เมื่อ d นะคะเมื่อ d เท่ากับลบสาม เอ หนึ่งเนี่ยเราได้ x ลบ d ถูกไหมคะ x ของเราเป็นสิบเก้า d ของเราเป็นลบสาม ได้ยี่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้น a ยี่สิบห้าของเรา จะเท่ากับ a หนึ่ง ยี่สิบสองบวก n ลบหนึ่งนะคะคูณ d ก็ได้เป็นยี่สิบสอง ลบเจ็ดสิบสองก็ได้เป็นเท่าไหร่คะลบห้าสิบ โจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าพจน์ที่ยี่สิบห้าของลำดับเลขคณิตนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตอบเลยดังนั้น นะคะ พจน์ที่ยี่สิบห้าค่ะ ของลำดับ เลขคณิตเนาะ คือ คำตอบแรกแปดสิบแปด คำตอบที่สอง ลบห้าสิบค่ะ เป็นไงบ้างไหมคะ ข้อนี้อาจจะยาวสักหน่อยแต่คอนเซปต์ส่วนใหญ่ก็คือเราจะดู ความสัมพันธ์ก่อนถูกไหมคะจะดูว่าหนึ่งเขาให้อะไรมาเป็นเลขคณิตหรือเป็นเรขาคณิตสองจากนั้นดูว่า เราใช้ความสัมพันธ์ D หรือความสัมพันธ์ R ช่วยหรือใช้ในเรื่องของรูปทั่วไปช่วย เป็นไงคะไม่ยากเนาะทีนี้ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆอะค่ะ เป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ข้อคอควายนะคะ นักเรียนลองไปทำนะคะ ไปทำแล้วนักเรียนลองฝึกดูว่าเออมีข้อไหนที่ไม่ได้ ข้อไหนถ้านักเรียนแบบ เอไม่ได้จริงๆ อาจารย์ หนูจะรู้ได้ไงว่าหนูคิดถูกไหมอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวครูค่ะ จะย้อนไปทำคลิปเฉลยย้อนหลังนะคะ ทุกแบบฝึกหัด แล้วก็จะส่งให้นักเรียนไปนะคะ ในใน Google Classroom แล้วยังไงนักเรียนลองดูนะคะ ว่าคำตอบเนี่ยนักเรียนตรงไหม ถ้าตรงปุ๊บย้อนไปดูซิวิธีทำของเราเป็นไงคะ ใกล้เคียงกันไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงสงสัยตรงไหนนะคะ นักเรียนสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ มาทางไลน์ก็ได้ค่ะ หรือมาในช่องอของ Google Classroom ก็ได้ค่ะ แต่ครูบอกเลยนะคะว่า Google Classroom ครูก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้านักเรียนส่งมาทางไลน์ครูก็จะถนัดมากกว่า แล้วก็จะเห็นมันค่อนข้างง่ายกว่านะคะ แล้วยังไงอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกทักษะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม คอควายด้วยนะคะสวัสดีค่ะนักเรียน แล้วเจอกันนะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี